ทักทายเพื่อนอยู่ในช่องบ้านสวนยายทองเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ยายทองบ่ได้อยู่ในสวน ขอโทษเพื่อนหลายๆ อาจจะบ่เห็นภาพสวนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยายทองออกมาพักผ่อน มาเที่ยวแม่จ้ะ มาเที่ยวเพื่อนๆ อยู่แต่ในสวนหลายกะ เวลาลงคลิปหยังก็มีแต่สวน ย้านเพื่อนๆ เที่ยว ย้านเพื่อนๆ นั่นเบื่อ ก็เลยพาเพื่อนๆ ออกมาเที่ยวแบบนี้แหละจ้ะ ยายทองมาเที่ยวใกล้สิพอเดือนแล้วล่ะจ้ะ มันโดนเนาะ ย้านเพื่อนลืมยายทอง ยายทองก็เลยว่า โอ้ ทักทายหาเพื่อนก่อนนะ ย้านเพื่อนลืม พัดสิว่า เปิดเข้าไปในช่องบ้านสวนยายทอง คือบ่เห็นยายทอง ย้านเพื่อนๆ ว่าเนาะจ้ะ นี่ยายทองย่างมาฮอดต้นไม้อันใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นต้นมะขามนะจ้ะ ต้นมะขาม อยู่ในเมืองเพิ่นก็มีต้นไม้ใหญ่คือบ้านเฮา บ้านสวนเฮาอยู่ต่างจังหวัด เพิ่นก็มีต้นไม้ใหญ่หลายๆ คือกันเนาะจ้ะเนาะ ยายทองก็สิย่างไปทะเล ยายทองย่างมาฮอดนี่ ยายทองก็เลยทักทายหาเพื่อนเนาะจ้ะ มันหลายมื้อ ยายทองบ่ได้เข้าไปในช่องหลายมื้อแล้วจ้ะ เลยขออนุญาตทักทายเพื่อนแบบอยู่ข้างนอก แบบยายทองออกมาเที่ยวพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ อีกบ่โดนบ่นานก็สิกลับเข้าสวนคือเก่าแล้วล่ะจ้ะ อีกบ่โดนก็กลับเข้าสวนแล้วเพื่อนๆ เนี่ย ยายทองย่างมาฮอดหน้าลิฟต์ ก่อนสิลงไปทะเลก็ลงลิฟต์ก่อนเด้อจ้ะ ลงลิฟต์ ยายทองกำลังลงลิฟต์เพื่อนๆ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ เนาะจ้ะ ขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ หลายๆ ที่กดติดตามยายทองเนาะจ้ะเนาะ ยายทองขออนุญาตกดลิฟต์ก่อนค่ะ ก่อนสิลงไปทะเลก็คือลงลิฟต์เพื่อนๆ คิดฮอดคิดถึง คิดฮอดบ้านสวนหลายคักจ้ะ ยายทองคิดฮอดบ้านสวน แต่ว่ามันมีธุระ มันมีแนวจำเป็นที่ยายทองต้องอยู่ต่ออีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อีกบ่โดนดอกจ้ะ อีกประมาณ 10 กว่ามื้อยายทองก็กลับแล้วจ้ะ มาโดนแล้ว มาสิพอเดือนแล้ว เพื่อนออกจากสวนมาเนี่ยจ้ะ คิดฮอดสวน มื้อเช้าตาก็หังออกจากลิฟต์มาแล้วค่ะ มื้อเช้าตาก็หังโทรมาบอกนะจ๊ะ โทรมาบอก เห็ดกำลังออกจ้ะ เห็ดอยู่สวนยายทองกำลังออกตอนนี้ หลายหลายว่าซั่น เพื่อน มื้อเช้าเพิ่นก็พากันกินแกงเห็ด โทรมาบอกส่งรูปมาให้เบิ่งนะจ๊ะ พากันกินแกงเห็ด เห็ดละโงกออก บัดนี้เห็ดยูคาน่ะแหมจ้ะ เห็ดยูคา ยายทองสิมีป่ายูคานะจ๊ะเนาะ ยายทองสิมีป่ายูคา แต่ว่าในสวน บ้านสวนยายทอง หม่องยายทองเฮ็ดสวนปลูกผัก จะเป็นป่ายางนาผสมไปนำซี้แหมจ้ะ เห็ดกำลังออก คุณตาลาวว่า ยายทองก็หังอยากกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆ หลายๆ ที่กดติดตามที่เบิ่งคลิปให้ยายทองเด้อจ้ะ ยายทองก็อยู่บ้าน ยายทองก็ปลูกแต่ผักเฮ็ดสวนนะจ๊ะเนาะ ปลูกผักเฮ็ดสวน ลูกๆก็เลยว่า เออ ออกจากสวนจักคราวแหน่ ไปพักผ่อนไปเที่ยว ก็เลยออกมาจากว่างจากคราวนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ายายทองก็รักในการทำสวน รักในการทำเกษตรเพื่อนๆ คันได้เฮ็ดสวนได้ปลูกสิ่งปลูกของก็มันก็มีความสุขนะจ๊ะ ถึงลูกเขาก็บ่อยากให้เฮ็ดดอก แต่ว่ายายทองพอเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดนะจ๊ะ วัยเกษียณของยายทองแล้ว แต่ว่างานเฮายังบ่เกษียณจ้ะ มันเฮ็ดไหวอยู่ มันเฮ็ดได้อยู่ ยายทองก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปแบบพอได้อยู่ได้กินแบบมีความสุข เหลือกินเฮาก็แบ่งขายจั่งซี้แหมจ้ะ แบ่งขายเป็นการสร้างรายได้อย่างน้อยๆ ยายทองก็ได้อยู่ อยู่บ้านเพื่อนๆ ถึงว่าสิเป็นผู้สูงอายุก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เดือนละ 20,000 30,000 จั่งซี้ เฮาก็เอานะจ๊ะเนาะ อยู่บ้านก็บ่ขาดเดือนละ 30,000 ดอกจ้า อยู่ในสวนนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆหลายๆนะจ๊ะ ที่ดูคลิปให้ยายทองจ้า